สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ฟ้าใสนะคะจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมกับเว็บ เค ยู กันนะคะ และวันนี้ฟ้าใสจะมา รีวิวการเลือกห้องในการเลือกเกมแต่ละเกมนะคะอ่ะโอเค วันนี้ลองเข้าไปที่ไฮโลค่ะ ดูซิว่าไฮโลมีห้องที่น่าเล่นหรือเปล่า อ่ารอสักครู่นะคะ เข้ามาแล้วก็รอสักครู่ มาดูกัน อ่ะโอเคไฮโลไฮโลมีทั้งหมด มีทั้งหมด หกห้องนะคะ และห้องที่น่าเล่นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นห้องหกละกัน ห้องหกและฟ้าจะแทงคู่คี่นะคะ เฉพาะคู่คี่เท่านั้นนะคะ เราจะไม่แทงสูงต่ำนะคะ ในรอบนี้ อ่ะฟ้ามีเงินทุน หนึ่งพัน บาทค่ะ มาดูกันนะ
สามสี่ห้าสิบสองแต้มใหญ่
อ่ะ เมื่อกี้ออก สิบสอง แต้มเป็นคู่นะคะ เป็นคู่นะ
วางได้แล้ว
อ่ะโอเค ฟ้าลงคู่เหมือนเดิมค่ะ ลงคู่เหมือนเดิม
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
โอเค ตอนนี้ออกคู่นะคะ ออก สิบสี่ แต้มสูงค่ะสิบสี่แต้มคู่นะคะ
สามห้าหก สิบสี่แต้มใหญ่
ได้กินแล้วนะคะ สำหรับตาแรก
วางได้แล้ว
มา ตาต่อมาออกลงคู่เหมือนเดิมค่ะ ห้าร้อยบาท จะดูได้จากสถิตินะคะ ว่าช่วงนี้ห้องนี้กำลังน่าเล่น เพราะว่า อ่า มีการออก ฝั่งซ้ำเยอะนะคะ อย่างเห็นไหม เป็นหางมังกรเชียว
วางเสร็จกรุณารอเปิดลูกเต๋า
แดงก็คือแดงประมาณสิบกว่าตา น้ำเงินก็สิบกว่าตานะ อ่ะ อันนี้ออกขี้ย้ายฝั่งละ ย้ายฝั่งละ
หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ดแต้มเล็ก วางได้แล้ว
ตาต่อมาลงขี้ค่ะ ถือว่าเป็นการทบไม้นะคะ หนึ่งพัน บาท
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
โอเค สำหรับตอนนี้ออกคลี่นะคะ ออกคลี่นะคะ
หนึ่ง
เจ็ดแต้มค่ะ
สามสามเจ็ดแต้มเล็ก
กำไรมาแล้วนะคะ หนึ่งพัน บาทสำหรับในรอบนี้นะ
วางได้แล้ว
ตอนนี้ลงคี่เหมือนเดิมค่ะ ห้าร้อย บาท
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
โอเค สิบแต้มนะคะ เป็นคู่นะคะ
หนึ่งสี่ห้าสิบแต้มเล็ก วางได้แล้ว
อ่า ลงคู่เหมือนเดิมค่ะ ลงคู่นะคะ ลงตามนะคะ ตามสีเขาเลยนะ คู่ หนึ่งพัน บาทค่ะ
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
โอเค สี่แต้มค่ะ สี่แต้มเป็นคู่นะคะ สี่แต้มคู่เป็นไงคะ
หนึ่งหนึ่งสองสี่แต้มเล็ก
ได้กินไปแล้วหนึ่งพันบาท ตอนนี้กำไรหนึ่งพันหนึ่ง เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ
วางได้แล้ว
อ่ะ เราลงคู่เหมือนเดิมค่ะ ห้าร้อย บาทค่ะ ลงคู่เหมือนเดิมนะคะ
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
อ่า ออกขี้ค่ะ มีเก้าแต้มนะคะ เก้าแต้ม ไม่เป็นไรค่ะ
หนึ่งสองหกเก้าแต้ม
เดี๋ยวฟ้าพาทบ ทบไม้อีกตาหน้านะคะ
วางได้แล้ว
อ่ะ ลงขี้ค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
สิบเอ็ดแต้มขี้นะคะ สิบเอ็ดแต้มขี้
หนึ่ง สี่หก
กำไร สองพัน บาทนะคะ สำหรับตานี้นะ รอบนี้นะคะ กำไร สองพัน บาทแล้วนะคะ ฟ้าขออีกสักตาสองตาพอนะ จะเลิกละ มา โอเค สำหรับ ตานี้นะคะ ขอลงขี้เหมือนเดิมค่ะ
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
โอเค ออกขี้ค่ะ
สามสี่สี่สิบเอ็ด
ออกขี้ค่ะ อ่ะ ขอตานี้ตาสุดท้ายละ ตานี้ตาสุดท้ายได้ก็เลิก ไม่ได้ก็เลิกนะคะ ได้ก็ได้ ได้ก็เลิก ไม่ได้ก็เลิก อ่ะ ขอลงที่ขี้เหมือนเดิมค่ะ ขี้เหมือนเดิม ห้าร้อยบาทค่ะ ขี้เหมือนเดิม ห้าร้อยบาทจ้า
วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
โอเค สำหรับตานี้นะคะ ก็ออกขี้เหมือนเดิมนะคะ
สี่เก้าแต้ม
สำหรับตานี้ก็ออกขี้เหมือนเดิมนะคะ ได้กำไรมาทั้งหมด สามพัน บาทนะคะ สำหรับรอบนี้ได้กำไรมาทั้งหมด สามพัน บาทนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับ อ่า ในรอบนี้ฟ้าก็ขอจบการสตรีมเพียงเท่านี้เนาะ ได้กำไรแล้ว สามพัน บาทนะ สำหรับใครที่อยากเล่นกับเกม เกมกับเว็บ เค ยู นะคะ แอดไลน์ฟ้ามาเท่านั้นนะ อย่า อย่าทิ้งข้อความไว้ใต้ ใต้ ใต้ใต้ลิงก์หรือใต้วิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าบางทีฟ้าไม่ได้เปิดอ่านเนาะ แอดไลน์แล้วก็เข้าไปทัก เข้าไปสอบถาม เข้าไปพูดคุย คุยเล่น คุย สอบถามวิธีการเล่นการเติมเงินได้เลยนะคะ
วางเสร็จกรุณารอเปิด
สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สี่สี่ห้าสิบ